เชฟใหญ่
สวัสดีครับ ผมแทนไทแดนอิสานนะครับ สำหรับ วันนี้ก็จะ เสนอเมนู หนังไก่ทอดนะครับ หนังไก่ทอด กรอบๆเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะชอบทานกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็เลย จะมาแนะนำการทำหนังไก่ทอดให้มันกรอบให้อร่อยนะครับ จะ มีวิธีการทำยังไงนะครับพอดีหนังไก่ มาเยอะหน่อย วันนี้ก็เลยต้องช่วยๆกันทำต้องหลายคนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหรือว่าขั้นตอนการทำนะครับ หนังไก่นะฮะ ที่ เรา นำมานี้จะเป็นเขาเรียกฟิตมานะฮะเราก็นำมาให้มันละลาย ออกมาให้ละลายแล้วก็ เราก็จะมาขูดเอามันออกนะครับ ขูดเอามันไก่ออกนะครับ ให้เหลือแต่หนังนะครับ ถ้ามีเนื้อติดก็ตัดออกนะครับ เดี๋ยวเขาจะไม่กรอบนะฮะ ก็จะขูดมันออกไปนะ มันก็ทิ้งไปนะครับ เมื่อสมัยก่อนนะผมนึกตอนสมัยนานแล้วนะ เขาจะเอาน้ำมัน ที่เจียวจากหนังมันไก่เนี่ย เอาไป ราดเอาไปเจียวให้มันร้อนๆแล้วก็ราดบน ปลานึ่งซีอิ๊วนะครับ เมื่อก่อนเนาะ อันนี้เชฟโบนะครับ ดูลีลาการขูดหนังไก่ เป็นไงเชฟขูดหนังไก่รู้สึกเป็นไงฮะ
โอ้โรงงานครับ
โอ้
โอ้ยังไง
อันนี้ทำเป็นโรงงานเลยเนี่ยโรงงานหนังไก่ เหรอ
นี่เป็นจำหน่ายครับ
ติดเนื้อบ้างก็ตัดออกนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะหลังจากนั้นเราก็จะนำ ไปต้ม วิธีการต้มก็ไม่ยากนะครับ ก็ น้ำเดือดๆนะครับแล้วก็หนังไก่ลงไป หนังไก่ลงไปแล้วก็คนให้เขา ไม่ให้เขาจับกันนะครับ รอจนน้ำเดือดนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ เอาหนังไก่ขึ้นนะครับแล้วก็ไป ปล่อยน้ำเย็นนะฮะล้างด้วยน้ำเย็นแล้วก็ เอา พักไว้บนตะแกรงนะให้สะเด็ดน้ำนะครับ เดี๋ยวดูป๋าอาทิตย์นะฮะทำนะครับเดี๋ยวดูขั้นตอนการทำ
เออน้ำเย็นให้มัน
ล้างน้ำเย็นกันนะ
เออน้ำเย็นให้มัน แล้วก็เอามาใส่ตะแกรงให้มัน
สะเด็ดน้ำเนาะ
สะเด็ดน้ำ ก็ประมาณนี้ แล้วก็หั่นเป็นตอนแค่นั้น ตอนหนึ่งก็สิประมาณ 2-3 ชิ้นโอ้ฮ้อนเลย
ชิ้นใหญ่หั่นจักอัน
ประมาณ3อัน เพราะว่ามันอัน มันไปทอดมันก็ยุบลงไปคือเก่า ประมาณ3ชิ้นประมาณ3อัน3เอาตัวเหนียงมันออกมาเป็น เหนียงมัน
ติดอันนี้
เออตัวนี้นี่ เวลาเอาไปทอดมันสิบ่ ประมาณ
ทอดมันบ่กรอบ
แม่นมันสินานกรอบอาจสิกรอบอยู่แต่ก็สิซ่าแน่ เอาปัญหาปาดออก อันนี้ ก็ซ้ำ4 กิโลนะ ขาดไป5 ชิ้น อยู่ประมาณ โอ้ยบ่พอ พอดีเลย บ่ได้ใส่ถุงมือคน4 กิโลอยู่ประมาณ
4กิโลกับ2เท่าเนาะ
แม่นสองอัน แต่ตัวนี้สองอัน
มีแห้งคออยู่ด้วย
ฮะ
มีแห้งคออยู่
ยังมีแห้ง ผัดซีฟู้ดกับเผาเนื้อมันก้นหลายว่ะ แป้ง คือมัน เพียงแป้งโกกินะอันเดียวกัน
แป้งทอดกรอบ
เออแป้งทอดกรอบ
ใส่พอประมาณ
พอประมาณแล้วแต่กา เอาโลด ใส่แบบมันเป็นเหนียวตึ๊บ แค่นี้เตรียมรอลงกระทะทอด ทอดแต่ละ2 กิโล
อีสานนะครับ เชฟแทนไทยนี่เป็นเชฟที่หล่อที่สุดในโลกนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็ต้องมาดูครับ ตามมาดูที่สวีเดนนะครับ ว่าหล่อจริงหรือเปล่าครับ ไม่หล่อธรรมดาครับผม
ต่อเลยที่นะ
เออ
บ่ได้ว่าไป แล้วสิอยากพักผ่อนเมื่อยบ่เมื่อยเด้ <laughs> เจ้าว่าเป็นนั่นแหละ เป็นนั่นผู้อื่นเขาสิไปบ่ล่ะ
บ่เลย
ขี่เครื่องมันจากสวีเดนเมื่อยอยู่เบิดคืนเล่นบ่ล่ะ
เออ
แต่สิ
เตย
ใบเตยบ่มีบ่ได้หรอมา ปกติใส่ใบเตยแล้วมันล่ะ เตยข้อยบ่ได้ไปเอา เล็งไฟสุดท้ายตอนสุดท้าย เล็งตอนสุดท้ายเนี่ยมันทอดมันกรอบๆ มันเป็นขาวๆที่กูบ่อยากกรอบด้วยนี่ขาวๆ
อืม
มันเป็นฟองๆขาวๆนิ่ม
ต้องเลือกไว้ทอดไหมจ้ะ
แต่คนจะเลียจะเลียอะไรกันนะ ให้มันใหม่ให้มันอีกจักหน่อยหนึ่งเขาก็เอาขึ้นก็ อาจจะมาเลือกเอาอยู่ ข้างเลือก เวลา ขามันเหลืองๆเนี่ยเนาะ มันดำไหลก็ขมเลย ตอนนี้เนี่ยมันยากตอนเกี่ยวขึ้นนี่นะ
อืม
ทอดมาตั้งโดนต้องเอาขึ้นเนี่ยมันทันเวลามัน
ไม่ไรก็
คันใหม่ละขม
ผม
คันใหม่ละขมเลยนี่นะ ปิดไฟไว้ก่อน
2 โลบ่นะ
2 กิโลได้นี่ ตอนเป็นหนังดิบมาเป็น2 กิโล แต่ทอดแล้วมันจะได้เท่าไหร่ ตอนเป็นหนังดิบมันเป็น
แซ่บเด้แซ่บเด้
โคตรโคตรโค
เอาหน้าไทยแล้วลง
ลูกค้ามัสมั่นเต้าหู้พะแนงเต้าหู้ไก่เต๊ะพี่เล็กต้มข่าไก่ไก่เม็ดจ้า
Varsågod.
เอ๊ะคิดว่า
ใช้เส้นใช้เส้น
สายเสร็จเลยสาวๆไป